นี้เดินทางมาส่งเห็ดเผาะนะครับให้กับญาติธรรมอยู่ที่ตำบลอาจสามารถจังหวัดนครพนม แต่มาสอบถามว่าคุณยายท่านนี้นะฮะ ขับรถมา ยี่สิบ กว่าปีแทนสามีที่เฒ่าชะแลแก่ชรามา
เป็นเจ็ดสิบสามแล้ว
เจ็ดสิบสาม ปี สำหรับคุณยายขับมาประมาณ
ขับแทนแฟนมานี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบ กว่าปีแล้วนครพนมนาแก
ใช่
อ๋อแสดงมีการเฉี่ยวชนได้รับอุบัติเหตุอย่างรุนแรงไหมขออนุญาตฮะ
มีครั้งหนึ่งคนเมามาชน
โอ้คนเมามาชนแต่คุณยายไม่เป็นไร
เขาเสียนะได้เสียโรงพยาบาล มันขับข้ามมาเลยกระเด็นข้ามรถมาเลย
โอ
มันมาเร็วไงเขาเมาเหล้าไง
้ เมาเหล้า
ใช่
แต่
รถเล็กไงเราก็ต้องเสียค่าศพให้เขาอยู่แล้ว
รถเล็ก โอ
ค่าทำศพ
้ ครับครับเอาครั้งเดียว
ครั้งเดียว
เออครั้งเดียวนั้นทำให้คุณยายก็รู้สึกว่าจะระมัดระวังขึ้น <laughs> นี่นี่ฮะนี่รถของคุณยายจอดไว้ตรงนั้น
ค่ะ
อ่าตรงนั้นเตรียมนาแกนครพนมนะฮะก็เป็นสตรีเหล็กอีกคนหนึ่งที่ชู้ชีวิต นะครับในการที่จะดำเนินการชีวิตมาส่งเห็ดเผาะนะครับวันนี้เดินทางไปที่ตำบลอาจสามารถก็ขออนุญาตคุณยายทำคลิปเล็กๆน้อยๆให้กับสื่อช่องทางของสื่อได้รับ ทราบคุณยายอยู่บ้านไหนครับ
นาบัว
นาบัวโคกหินแห่
ใช่บ้านเสียงปืนแตก
เสงปืนแตกบ้านแห่งประวัติศาสตร์ตำนานของอำเภอนาแกนะฮะอันอันบ้านนาบัวตำบลโคกหินแห่
โคกหินแห่เรนูนคร
อำเภอเรนูนคร
บ้านสุดท้ายของเรนูนคร
ถิ่นนี้มีมนต์ขลัง นะครับภาษาภูไทยดั้งเดิมแต่อำเภอนาแกนี่เป็นภาษาภูไทยกะเลิงแต่ภาษาภาษาภูไทยดั้งเดิมภูไทยแท้นั่นก็คือเรนูนคร อ้าวคุณยายนี่ก็ขอให้สวัสดิภาพและก็แคล้วคลาดเดินทางทั้งไปและกลับนะครับคุณยายนะครับอาสาธุก็คุณยายก็ชอบฟังนี่ฮะ
สาธุ
สุชัยยาชัยชัยธรณีสารตินสัต
เขาเทศเพราะอ่ะ
เอ
เสียงเขาเพราะ
อบอกว่าทำไมคุณยายไม่ฟังหมอร้องหมอลำแบบแนวล็อกล็อกบอกว่าไม่ชอบ ข่าวก็ไม่ชอบดู เพราะว่าคุณยายบอกว่าดูข่าวแล้วรู้สึกเครียดกับสังคมปัจจุบันเหลือเกินว่าอย่างนั้นเออฟังเทศฟังธรรมแล้วก็นำมาซึ่งความสงบสุขแห่งชีวิตและจิตวิญญาณในความเป็นอยู่ในการนั่งอยู่ที่กระต๊อบริมทางของหนองน้ำนะฮะให้ความชุ่มฉ่ำและชุ่มเย็นธรรมชาติร่มรื่นมากๆเห็นไหมฮะคุณยายชอบฟังอันนี้ท่านเรียกว่ามงคลจักรวาลใหญ่หรือมงคลลาว นะทาง คณะครูบาอาจารย์ ชอบสวดในริมฝั่งแม่น้ำโขง
ชัยชนะของพระพุทธเจ้า
นะฮะ เออชัยชนะของพระพุทธเจ้าแล้วก็เป็นสวรรค์แล้วก็ภพภูมิต่างๆความหมายของมงคลจักรวาลใหญ่ตัวผู้ข้าผู้เว้ามานี่ก็สวดทุกวันเช่นกัน <laughs> ขอขอบคุณมากๆครับคุณยายสาธ
สาธุ
ุ